สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องจีจี้ทำอะไรคะ
ทำแป้งโดจ้ะ
ไหนดูหน่อยสิคะ
นี่ไงแป้งโดอ่ะ
โอ้โห สวยจังเลย แป้งโดนน้องจีจี้ซื้อมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ
ที่
แป้งโด
แป้งโดค่ะแป้งโดอย่าให้มันเลอะเทอะเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะจะเก็บเหรอ
ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกสิ
ไหนเอาที่ทำอะไรให้ดูหน่อยสิคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณไหมคะ
ขอบคุณแล้วค่ะ
ขอบคุณใครคะ
ขอบคุณที่เขาทำนี้ภาพวันนี้ค่ะ
จีจี้จ๋า
ฮะ
ยิ้มหวานหน่อยสิ หวาน จุ๊บทรง จุ๊บทรง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูนั่งสิ นั่งดีๆสิคะ เป็นผู้หญิงอะคะลูก
เป็นผู้หญิงเหรอ
ค่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแบบไหน
บาย
จุ๊บทรงด้วย